อ่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีแรงครูครับท่านครับ ศูนย์รวมแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโททุกรุ่นทุกรายการนะฮะ สนใจรายการไหนโทรมาสอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระผงพระเหรียญนะครับ มีทุกรุ่นทุกรายการเลยนะครับ ยืนหนึ่งนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ทุกรุ่นทุกรายการนะฮะแล้วก็มัดรวมพระใหม่ยอดนิยมครูบาอาจารย์หลาย ๆ ท่าน งานวาระดีๆ พิธีใหญ่นะครับ สร้างน้อยๆนะครับ เอามาแบ่งปันพี่ๆทางช่อง YouTube เหมือนเดิมนะครับอ่ะวันนี้เจอกันวันพุธนะครับพี่ๆครับช่วงบ่ายๆนะฮะเสร็จงานเรียบร้อยนะครับ เสร็จงานที่บริษัทแล้วมานั่งพูดจากันนะครับ วันนี้ขออนุญาตเผยแพร่บารมีนะครับ ร่วมเผยแพร่บารมีหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยนะครับ วัดศรีวิชัยอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับท่านครับ รายการนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะให้เก็บนะครับพี่ๆครับ โดยทีมงานบอสอาร์ตี้เป็นผู้จัดสร้างถวายนะพี่นะ เป็นเหรียญรุ่นรวยบารมีครับท่านครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ่าขออนุญาตขยับกล้องหน่อยนะครับ เหรียญรุ่นรวยบารมีรายการนี้ รุ่นนี้มีดีอะไรนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่ๆนะครับ ไปรับชมรายละเอียดของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ เหรียญรุ่นรวยบารมีเป็นพระที่จะสร้างขึ้นใหม่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเปรียบถ้าเราจะเปิดทำเนียบวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับ คือประมาณสี่รุ่นนะพี่นะสี่รุ่นห้ารุ่นที่รู้จักนะครับ ที่ผมรู้จักก็ถือว่าสร้างน้อยมากนะครับ ตอนนี้นะครับ รุ่นแรกๆนะฮะไม่มีหมุนเวียนแล้วนะครับ มีก็ราคาพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็อนาคตนะครับ มีการจัดสร้างเพิ่มแน่นอนนะครับ มีการจัดสร้างเพิ่มแน่นอน แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ ถ้าอนาคตสร้างเยอะๆ สร้างหลายๆรุ่น รุ่นนี้จะเป็นรายการหลักๆของหลวงปู่ก็ว่าได้นะครับ เป็นพระยุคต้นเลยนะครับ เหรียญรุ่นรวยบารมีพี่หลวงปู่มหาตุ่มเตมิโย กล่องนี้จะเป็นกล่องชุดกรรมการนะครับ กล่องชุดกรรมการจัดสร้างเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชุด ราคาจองก็ประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคาจองณตอนนั้นนะพี่นะ แต่ตอนนี้ราคาไม่เหมือนราคาจองนะพี่นะ รุ่นนี้จัดสร้างอยู่ประมาณ สิบเอ็ด เนื้อนะครับ สิบเอ็ด รายการพี่ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับ จะสร้างเพียง สิบแปด เหรียญนะครับรายแล้วก็เนื้อทองคำเลข หนึ่งหกแปด เป็นรายการนำเลิกเพียง หนึ่ง เหรียญนะพี่นะ รายการราคาจองก็ประมาณ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ แล้วก็เนื้อเงินนะครับ รายการที่สองเอเนื้อเงิน เนื้อเงินหน้ากากทองคำรายการที่สองนะครับ จะสร้าง เก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เนื้อเงินยาแดงนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ แล้วก็เอ่อเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่ากันนะครับ และรองลงมาก็จะเป็นรายการที่ห้า หก นะครับรายการที่ห้ารู้สึกว่าจะเป็นเนื้อนวะนวะยาแดง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญแล้วก็มาเป็นนวะโลหะแต่ละรายการจะมีรายการลุ้นนะครับต่อเก้าโค้ดนะครับยี่สิบเก้าเหรียญแต่ละรายการรายการที่แปดเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารครับ จัดสร้างเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญพี่และ รายการที่เก้าจะเป็นกล่องนะครับกล่องเซอร์ไพรส์นะครับมีรายการเซอร์ไพรส์มีรายการอะไรบ้างมีทองแดงรมลุ้งนะครับ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญโดยประมาณนะพี่นะแล้วก็มีลุ้นลงยาจีวรพอ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญมีชุบทอง ยี่สิบสี่ เค พื้นดำหกร้อยเหรียญ เท่าที่จำได้ก็จะมี ยี่สิบสี่ เค นะครับลงยาแดงแบบนี้องค์พื้นดำ ก็จะอยู่ประมาณนี้มี เก้าจุดหนึ่ง เก้าจุดสอง นะพี่นะและก็เป็นรายการชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการก็จะมีอยู่สามเหรียญพี่ นะฮะเนื้ออัลปาก้ายาแดงนะครับแล้วก็เนื้อสำริด นาดูน หนึ่งพันสามร้อย ปีเป็นเหรียญหล่อนะครับก็เนื้อนวะโลหะหน้ากากเงินพี่ ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชุดเท่านั้นเองนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้รายการสุดท้ายก็จะเป็นรายการสร้างถวายหลวงปู่นะครับแล้วก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ทองแดงผิวไฟนี่แจกนะครับเป็นแจกแจกเฉพาะผู้ที่มีที่อยู่ตาม เขตวัดนั่นแหละพี่เขตชุมชนหมู่บ้านนะครับอ่าตามบัตรประชาชนเลยนะครับเดี๋ยวจะลงกล้องรายละเอียดนะฮะแต่ละเนื้อ มีเนื้ออะไรบ้างที่อยู่กับผมตอนนี้นะครับเมื่อวานของเข้ามาพี่ของเข้ามานี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับเป็นเหรียญรุ่นรวยบารมีถือว่ามีรายการมียอดส่งทุกวันพี่ขอขอบคุณพี่ๆที่ไว้ใจนะครับหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีดังครู นะครับแล้วก็กำลังไล่ส่งให้หมดเรียบร้อยแล้วนะพี่นะนี่เสมารวยรวยรวยเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการลุ้นรายการจอง นะครับทุกเนื้อทุกรายการและก็เป็นพระผงทรงเสือ ตอนนี้ร้อนแรงสุดๆพี่ ออกต่างประเทศมาเลเซียสิงคโปร์จีนฮ่องกงไต้หวันเพราะว่าอะไรรู้ไหม มีสื่อต่างชาตินะครับมาทำชีวประวัติถ่ายทอดชีวประวัติหลวงปู่คือ ตอนนี้ต่างประเทศคือราคาก็ร้อนแรงสุดๆนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ เป็นเงินทุนของไทยนี้ราคาก็จะสูงพอสมควร และตอนนี้ราคาขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับพี่ๆครับเหรียญรุ่นรวยบารมีพี่อ่ะมาดูเหรียญแรกกันเลยก็แล้วกันนะพี่กลัวคลิปตัดห้านาทีโอ้โหเกริ่นยาวเลยนะครับแจ้งรายละเอียดรายการจัดสร้างพี่ก็จะยาวหน่อยนะครับรายการนี้เป็นรายการจองรายการ รายการที่เก้าเป็นชุดลุ้นนะพี่นะลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับมีลุ้นหน้าทองคำด้วยนะมีอยู่สิบเหรียญพี่รุ่นนี้ รายการที่เก้าเป็นรายการลุ้นเนื้อทองคำหน้ากากทองคำพี่ นะฮะ นี่คือเนื้อจุบทอง ยี่สิบสี่ เค พี่รุ่นนี้เป็นเดี๋ยวขออนุญาตขยับไฟแป๊บหนึ่งนะพี่นะ รุ่นนี้เป็นเหรียญรูปไข่นะครับภาพและเสียงเป็นยังไงบ้างขออย่าขยับกล้องหน่อยนะพี่นะ อ่ะชัดเจนกันบ้างไหมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะพี่นะ นี่ครับเป็นเนื้อชุบทอง ยี่สิบสี่ เค นะครับเนื้อชุบทอง ยี่สิบสี่ เค รุ่นนี้เห็นเขาบอกว่าจะมี บล็อกธรรมดากับบล็อกทองคำนะครับ ไปรับชมรายละเอียดคลิปเก่าผมได้นะครับว่าบล็อกธรรมดากับบล็อกทองคำต่างกันยังไงนะครับเลื่อนลองเลื่อนไล่ไล่ดูนะพี่นะเหรียญแรกนะครับเป็นเนื้อชุบทอง ยี่สิบสี่ เค สังเกตไหมครับการห่มคลุมจีวรของหลวงปู่ นะครับจะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะพี่นะหลวงปู่ก็จะ ชอบใส่หมวกนะครับบ้านผมก็เรียกหมวกอะไรหมวกก้านตาลนะครับด้านล่างก็จะเป็นชื่อรุ่น รวยบารมีนะครับรวยบารมีเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมจะเอา จะปรับกล้องให้ดูว่าหลวงปู่ห่มคลุมจีวรที่แท้จริงยังไงนะครับใส่หมวกแบบไหนนะครับหลวงปู่จะชอบใส่หมวกแล้วก็ห่มคลุมจีวรนะครับเหรียญแรกผ่านไปพี่ยังมีของโทรมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สาม คลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับแนะนำรุ่นรวยบารมีไปก็แล้วกันพี่ นะครับก็จะยาวหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าตัดก่อนก็แค่ไหนเอาแค่นั้นเลยนะครับนี่คือรายการเนื้อนวะโลหะพี่ รายการจองรายการที่หกนะครับ ก็จะมีลุ้นต่อเก้าโค้ดยี่สิบเก้าเหรียญพี่จะสร้างเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นดูสังเกตไหมเนื้อนวะพี่ เนื้อนวะจะมี ผิวแบบนี้นะครับ ถ้าดูเหมือน รายการของครูบาอาจารย์ทั่วๆไปนี้ลักษณะคล้ายนวะพลายเงิน นะครับแต่ว่าหลวงปู่มหาตุ่มรุ่นนี้ก็จะเป็นเนื้อนวะธรรมดาเป็นรายการจองรายการที่หกพี่ นะครับนี่เลย เหรียญที่สองเป็นเนื้อนวะโลหะพี่ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะพี่นะขออนุญาตเก็บสักครู่เด้อพี่เด้อ อ่ามาดูขอบกล่องสีแดงๆแบบนี้ก็จะแตกหน่อยนะครับเอามาแตกๆแบบนี้แหละนะครับแต่ว่าไม่ได้แตกแบบน่าเกลียดนะพี่นะ จากการกระแทกนี่แหละนี่คือรายการเป็นเนื้อชุบทอง ยี่สิบสี่ เค พี่เอ้ยไม่ใช่สามกษัตริย์โอ้โหเบอร์ไปหมดแล้ว สามกษัตริย์นะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญบนโลกพี่ พี่ว่าออกต่างประเทศเท่าไหร่ตอนนี้นะครับและตอนนี้อยู่ที่ไทยเท่าไหร่นะครับเช่าหาตอนนี้ แท้สบายใจครับอนาคตถามว่ามีเก๊ไหมมีแน่นอนพี่ลักษณะผิวก็คล้ายๆพ่นทรายนะพี่นะเหรียญชุบทอง ยี่สิบสี่ เค เห็นไหมฮะ ผิวจะเป็นแบบนี้นะครับคล้ายๆพ่นทรายไม่ไม่รู้ว่าเขาพ่นทรายหรือเปล่านะครับ นี่เลย ด้านหลังก็จะเป็นยันมหารูดนะพี่นะเขาเรียกว่ายันมหารูด แต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบประทานอภัยด้วยครับท่านครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญพี่ เนื้อ สาม เค พี่ ไม่ใช่ สามกษัตริย์โอ้โหไปหมดแล้ว รายการต่อไปครับ โอ้อันนี้เนื้อนวับไปแล้ว นี่กล่องสีม่วงๆแบบนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่ สีก็เหมือนครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารเป็นรายการจองรายการที่แปดพี่ รุ่นต่อเก้าโค้ดยี่สิบเก้าเหรียญเหมือนกันครับจะสร้างเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ นะครับยังมีของพี่ยังมีของ นะฮะเดี๋ยวท้ายคลิปท้ายคลิปจะลง ช่องทางการติดต่อให้นะครับเดี๋ยวเอาช่องทางการติดต่อให้เผื่อพี่ๆท่านใดที่มองหาอยู่ นะครับเทวดาเดินดินเมืองมหาสารคามพี่นะครับเทวดาเดินดินเมืองมหาสารคามครูบาอาจารย์ ที่ตอนนี้แปดสิบเก้าปีเลยนะ นี่นี่ก็จะเป็นรายการลุ้นเหมือนกันพี่รายการลุ้นนะครับก็จะมีลมลุงนะครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์รายการที่เก้าพี่ เป็นรายการเซอร์ไพรส์รายการที่เก้าก็จะเป็นแบบนี้ มีเก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางบวกหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นพี่ หนึ่งร้อยบาทดูนะครับรุ่นนี้ถือว่าสวย นะครับอนาคตก็จะกลายเป็นพระยุคต้นของหลวงปู่ได้นะพี่นะรุ่นนี้นะครับแล้วก็เสมารวยรวยรวยพี่ นะครับอนาคตจะมีสร้างมากสร้างน้อยเพียงไหนแต่ว่า พระยุคต้นนะครับ ยืนหนึ่งไว้ก่อนเลยพี่นะครับรายการนี้จะเป็นชุบทอง ยี่สิบสี่ เค ยาแดงพี่ ชุบทอง ยี่สิบสี่ เค ยาแดง จะสร้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะพี่นะแต่ว่าไม่ใช่ เป็นรายการรวมๆนะพี่นะ ทุก เนื้อทุกผิวรวมอยู่ที่นี่เลยนะครับหนึ่งหมื่นก็เฉลี่ยกันออกไปอย่างอย่างละ ห้าพัน กว่านะครับก็จะเป็นทองแดงลมลุงอยู่นี่อยู่ ห้าพัน กว่าถือว่าเยอะอยู่ นะครับแล้วก็หลักๆก็เป็นรายการเซอร์ไพรส์ ยี่สิบสี่ เค พื้นดำเนี่ยฮะชุบทอง ยี่สิบสี่ เค ยาแดงก็แยกไปทีละเล็กทีละน้อยนะพี่นะ ที่แต่ละรายการจะไม่เหมือนกันพี่ แต่ว่าลมลุงนี่จะเยอะหน่อยนะครับ ห้าพันหก นะพี่นะก็จะประมาณ ห้าพันหก เลขโค้ด run number สี่สองสองพี่ นะครับสี่สองสอง ตอกรวยชัดเจนนะครับสนใจก็ทักมาได้นะครับยาแดงแพงเสมอพี่ใครเกิดวันอาทิตย์ นะครับยาแดงแพงเสมอครับท่านครับ สุดยอดพระเถราจารย์แห่งยุคจับตาดูนะครับพี่ๆครับ ปีหกแปดหกเก้านี้ ราคา ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะพี่นะราคาขึ้นจากราคาจองอยู่พอสมควรนะครับรุ่นนี้ นะครับจัดสร้างถวายโดยบอสอาร์ตี้นะพี่นะ ก็จะมี เสมาเสมารวยรวยรวยก็บอสอาร์ตี้เหมือนกันนะพี่นะนะครับเก็บได้เก็บเลยพี่ เก็บตอนนี้แท้สบายใจครับ เหรียญแท้สบายใจพี่เก็บตอนนี้นะครับพี่พี่ครับนี่นี่คือเนื้อนวะยาแดงพี่ ลงยาแดงฉ่ำๆไม่เลอะไม่เปื้อนไม่เปื้อนสวยๆซีนเดิมพระยังไม่โดนอากาศเหรียญนี้ ของเพิ่งเข้ามานะพี่นะ และเลขโค้ด run number เจ็ดเจ็ดห้าพี่ มีสองเหรียญนะพี่นะ มีสองเหรียญ นะครับอยู่อยู่กล่องอีกกล่องหนึ่งผมเอาไปลงตลาดด้วยถือว่ามีผู้ที่รู้จักนะครับตอนนี้กำลังไล่เก็บกันนะพี่นะมีสายตรงเข้ามาเก็บเข้ามาเล่นแล้วนะพี่นะราคาตอนนี้ก็ ขยับขึ้นเรื่อยๆนะพี่นะแต่ถ้าเก็บตอนนี้แท้สบายใจไม่ต้องห่วงครับแท้สบายใจหายห่วงพี่ยังไม่มีของเก๊ออกมานะครับนี่คือนะฮะนี่ทองแดงผิวไฟพี่ทองแดงผิวไฟรายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับรายการที่สิบเอ็ดรายการที่สิบเอ็ดมีอะไรบ้างผมแจ้งไปยัง นะครับ ยังไม่ได้แจ้งหรือแจ้งไปแล้วนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับแจกผู้ที่มีบัตรประชาชนในเขตชุมชนของวัดนะครับก็ บ้านหนองอีหมันนะครับแล้วก็มอบให้ผู้ร่วมงานนะครับร่วมงานในพิธีก็จะเป็นเนื้อสามกษัตริย์ เนื้อสาม สามกษัตริย์นะพี่นะ สามเค ไม่ใช่สามกษัตริย์เขาเรียกสามกษัตริย์ สาม เค นั่นแหละสามกษัตริย์โอ้ยผมก็เบอร์ไปหมดแล้วกับยี่สิบสี่ เค พี่ผมก็เบอร์ไปหมดแล้วนะครับรวยบารมีสามกษัตริย์พิมพ์เล็กนะพี่นะอยู่ในชุดรายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะก็จะรุ่นนี้เนื้อทองแดงผิวไฟก็จะสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญก็ยังมีแบ่งนะฮะนี่ดึงกับเพื่อนฝูงมาเก็บไว้นะครับเผื่อมีพี่ๆถามหานะครับ ศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับเหรียญรุ่นรวยบารมีฝากไว้ด้วยก็แล้วกันครับท่านครับช่องทางการติดต่อนะพี่นะช่องทางการแบ่งปันวัตถุมงคลขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ นะครับ ศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ ศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสาม ถ้าเป็นพวกมิจฉาชีพไม่ต้องโทรมานะพี่นะมีแต่หนี้ธกสและถ้าจะมาเอาไปช่วยผ่อนก็ช่วยจ่ายก็ได้ยินดีเสมอนะพี่นะ <laughs> อ่ะนะฮะสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาอยากจะเก็บนะครับวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์สายอีสานนะครับสาย นี่เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับรูปให้ดูพี่ขยับกล้องให้ดูนะครับ นะฮะนี่คือหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยนะครับนี่คือหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยขออนุญาตขยับไฟให้รับชมชัดๆนะครับ ทางด้านสื่อนะครับทางโลกออนไลน์นะครับหลายๆช่องทางการติดต่อหลายๆช่องทางการถ่ายทอดสดแบบนี้นะครับครูบาอาจารย์ก็น่าจะ ผ่านหูผ่านตากันแน่นอนนะครับเพราะว่าหลวงปู่มีนิมนต์ทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศแล้วก็มีการพุทธาภิเษกนะครับว่าหลาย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 อย่างเลยนะครับก็รวมกิจนิมนต์นะครับพุทธาภิเษกแบบนี้ก็ ไปทั่วทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้ก็ ราคาขยับขึ้นนะครับเหรียญรุ่นรวยบารมีมีผู้ที่ มีความเคารพความศรัทธาในบารมีของหลวงปู่นะครับเลื่อมใสศรัทธาในบารมีหลวงปู่ก็ โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับตอนนี้ก็มีส่งทุกวันพี่เหรียญรุ่นรวยบารมีนะครับเหรียญรุ่นรวยบารมีพี่นะครับฝากไว้อีกหนึ่ง รายการนะครับถือว่าเป็น ทางเลือกของผู้ที่อยากจะเก็บวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่ชีวประวัติหลวงปู่เข้าไปรับชมที่ช่องได้นะครับช่องผมนะครับเป็นคลิปเก่าๆที่ผมลงไว้ประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนะครับเป็นการบอกว่าหลวงปู่ นะครับร่ำเรียนวิชาอาคมหนึ่ง สอง สาม สี่ยังไงนะครับก็ศึกษาก่อนเก็บ ก็ถือว่าหวังว่าจะมีประโยชน์นะพี่นะคลิปเก่าๆที่ผมลงชีวประวัติโดยสังเขป นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็แล้วกันนะครับหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยพี่หรือว่าจะเป็นวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ หลวงปู่มหาศิลานะครับหลวงปู่คีบธีรปัญโยแบบนี้ก็มีเหนือดวงนะครับก็ ยังมีของนะครับหรือว่าเป็นพระยุคต้นของหลวงปู่คีบก็มีพวกเจริญพรเหรียญตอกหนึ่งเป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับพระดีมีประสบการณ์ ก็รวยบารมีฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีแรงครูครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งมีเก็บเงินปลายทางนะครับบวกเพียงร้อยเดียวเท่านั้นนะครับส่งตรงถึงบ้านเลยรอรับของได้นะครับที่สำคัญคือ ทุกรายการที่ออกจากมือไปนะฮะรับประกันแท้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเอาไปเช็คแล้วไม่แท้ยินดีคืนเต็มจำนวนไม่มีงอแงนะพี่นะนะครับ อ่าศูนย์หกหนึ่ง สี่สามศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าสามนะครับศูนย์หกหนึ่ง สี่สามศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าสามไปแล้วนะครับวันนี้คลิปหน้า อี พี หน้าจะเป็นรายการไหนนะพี่นะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับรวยบารมีหลวงปู่มหาตุ่มครับท่านครับสวัสดีครับ